และเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมะนาวจะมาเล่าให้ฟังว่าครัวแบบนี้มันทำกับข้าวได้จริงไหมสิ่งที่ทุกคนต้องรู้เลยนะก่อนตัดสินใจซื้องานครัวของเรารูตัวนี้แทบจะสนิทติดกันเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งแล้วอันนี้รูอะไรเราว่ามันไม่ทนหรอกเธอกลับบ้านเถอะเสียเวลาเสียเวลา ไปดูร้านอื่นดีกว่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์เราจะมาเจาะลึกเรื่องเฟอร์นิเจอร์ภายในหนึ่งนาทีกันนะคะสำหรับใครที่อยากดูงานรีวิวแบบเฉพาะเจาะจงเป็นตัวต่อตัวเนี่ยห้ามพลาดหนึ่งนาทีรีวิวเฟอร์ค่ะแต่ถ้าใครอยากรู้ว่าเฮ้ยร้านเราเคยทำครัวแปลกๆให้ลูกค้าหรือเปล่าฝากติดตามด้วยนะคะที่ช่วงงานสั่งทำพิเศษค่ะดูได้เลยที่ YouTube Channel ของเก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะวันนี้นะคะมะนาวจะมารีวิวเคาน์เตอร์สำเร็จรูปขนาดสามเมตรค่ะตัวนี้บอกเลยว่าวางเตาได้มีอ่างล้างจานให้ราคาถูกกว่าบิวงบไม่บานปลายไม่ต้องจ้างช่างถูกใจสาวๆแน่นอนไหนๆก็อยู่โซนครัวแล้วค่ะลูกค้าวันนี้ขออนุญาตเล่าความในใจสักหน่อยละกันมะนาวก็ขายของหน้าร้านเนาะลูกค้ารู้อยู่แล้วเนาะก็คือเคยเกิดเหตุการณ์ที่ว่ามะนาวพาลูกค้าครอบครัวหนึ่งมาดูงานครัวแล้วพอมาถึงงานครัวปุ๊บมะนาวยังไม่ได้ present เลยมะนาวยังไม่ได้พูดอะไรเลยลูกค้ามาถึงปุ๊บ เนี่ยเหรองานครัวที่พามาดู
เนี่ยน่ะเหรอ นพนภา
เราว่ามันไม่ทนหรอกเธอกลับบ้านเถอะเสียเวลาไปดูร้านอื่นดีกว่า เท่านั้นแหละค่ะน้ำตาจะไหลใจจะเป็นแผลซาลาเปาที่กินเข้าไปแทบจะอึกออกมาข้างนอกเลยเพราะแบบ คุณพี่คุณพี่ยังไม่ฟังหนูตอบหนูเล่าหน่อยหรอคะและเดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยมะนาวจะมาเล่าให้ฟังว่าครัวแบบนี้มันทำกับข้าวได้จริงไหมเรียกได้ว่าเป็น challenge เล็กๆละกันจาก เอฟ ซี ทางบ้านของเราและทีนี้นะคะสำหรับใครที่สนใจอยากได้งานครัวแบบนี้เนี่ยเดี๋ยววันนี้มะนาวจะมาสอนว่าเราจะสั่งทำครัวยังไงคุณผู้หญิงตัวคนเดียวก็สั่งได้มีข้อเสียมีข้อควรระวังอะไรบ้างวันนี้เรามาเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยไปเริ่มกันค่ะ ทีนี้ทุกคนอยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าการสั่งเคาน์เตอร์ง่ายๆสไตล์ของเก้าเฟอร์นิเจอร์ทำยังไงต้องบอกก่อนนะคะว่าเรามีเคาน์เตอร์ทั้งหมดสี่ไซส์ที่เป็นไซส์มาตรฐานก็คือเมตรยี่สิบเมตรห้าสิบเมตรแปดสิบแล้วก็ไซส์สองเมตรค่ะทีนี้ถ้าเรามีพื้นที่สามเมตรแล้วเราอยากได้เคาน์เตอร์สักตัวหนึ่งเนี่ยทำยังไงลูกค้าบอกเลยว่าง่ายมากบวกเลขเลยค่ะลูกค้าคือเอาเมตรยี่สิบรวมกับเมตรแปดสิบเนี่ยบวกกันได้สามเมตรเลยไหมเราได้ครัวสามเมตรแบบนี้ไปเลยตัวหนึ่งได้ทั้งที่วางเตาได้ทั้งอ่างล้างจานถ้าเราบอกว่าเราไม่ชอบที่เว้าเตาแบบนี้เลยขอเป็นครัวเรียบๆยาวๆได้ไหมลูกค้าสามารถเลือกไซส์เมตรห้าสิบสองตัวเอามาวางต่อกันได้ทีนี้เราก็จะได้งานครัวที่เป็นไซส์สามเมตรค่ะ
มีแบบเข้ามุมไหมครับ
แบบเข้ามุมโอ้โหอันนี้ง่ายมากเดี๋ยวเดี๋ยวขอหาตัวอย่างแป๊บหนึ่งอะได้ได้แล้วตัวนี้ตัวนี้ คือต้องบอกก่อนว่าถ้าเป็นงานเข้ามุมอ่ะมันจะมีในเรื่องของความลึกเข้ามาเกี่ยวนะงานเคาน์เตอร์ของเราเนี่ยจะลึกประมาณหกสิบเซน งานเข้ามุมก็คือมันจะมีเรื่องของความลึกอย่างที่มานาบอกอย่างตัวนี้เป็นงานเคาน์เตอร์อ่างไซส์เมตรห้าสิบมีความลึก หกสิบ เซนบวกกับที่วางเตาไซส์เมตรยี่สิบเท่ากับว่าตัวนี้ขนาดรวมเบ็ดเสร็จคือเมตรแปดสิบคูณเมตรห้าสิบแค่นี้จบเลยค่ะสำหรับงานเคาน์เตอร์เข้ามุมทีนี้ลูกค้าถามว่าอันนี้มาเสร็จแล้วเหรอน้องและไอ้รูเนี้ยรูอะไรลูกค้าค่ะอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างเฉยๆวิธีการสั่งทำง่ายๆเดี๋ยวมะนาวจะพาไปดูว่าตอนที่มันเสร็จแล้วเนี่ยเข้าคู่กันเรียบร้อยอ่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในสตูด้านในค่ะแล้วก็กลับมาที่สตูอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้บอกเลยว่าเดินสับๆทั้งวันแน่นอนและที่อยู่ตรงหน้าทุกคนตอนนี้คือตัวอย่างของงานเคาน์เตอร์ไซส์สามเมตรของคุณลูกค้าจากวิหารแดงสระบุรีแล้วก็อันนี้เป็นงานเคาน์เตอร์เข้ามุมจากลูกค้าอยุธยาค่ะต้องขอขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆนะคะที่ไว้วางใจร้าน Klong9เฟอร์นิเจอร์ของเราเนาะเรามารีวิวกันบ้างดีกว่าว่างานเคาน์เตอร์ตัวนี้ทำอะไรยังไงได้บ้างนะคะอย่างแรกเลยตัวนี้เป็นงานเคาน์เตอร์ไซส์เมตรแปดสิบแบบมีอ่างแล้วก็ที่วางเตาเมตรยี่สิบได้ไหมใช่ไหมนี่นี่นี่ฝั่งแรกนี่นี่แบบนี้เลยสามารถเก็บของความของมีอุปกรณ์ฟังก์ชันให้ครบพร้อมใช้งานแบบนี้และที่นี้ลูกค้ารู้ไหมว่าถ้าเป็นงานสำเร็จรูปอย่างเราเนี่ยเรามีชั้นตรงนี้ให้เสร็จเรียบร้อยนะจุของได้เยอะมากๆขวดทรงสูงอย่างเงี้ยเราก็เก็บได้เหมือนกันชั้นข้างล่างก็ยังเก็บได้ช่องเก็บของแยกโซนให้พร้อมกับหนึ่งลิ้นชักตรงนี้จัดหนักจัดเต็มไปเลยที่วางเตาแก๊สอันนี้สามารถวางเตาแก๊สสองหัวได้มีรูตรงนี้สำหรับลอดสายแก๊สแล้วถังแก๊สเก็บไหนเก็บตรงนี้ค่ะเก็บถังแก๊สขนาดสิบห้ากิโลได้เลยแล้วข้างล่างตรงนี้ก็เก็บหม้อเก็บกระทะได้เช่นเดียวกันทีนี้เรามาดูงานตัวนี้กันบ้างงานเข้ามุมเข้ามุมเมื่อกี้ที่เราคุยกันไว้ว่าถ้าเป็นงานเข้ามุมเนี่ยมันมีรูใหญ่มากๆเจอรี่เนี่ยจะวิ่งลอดได้อันนี้เราแก้ปัญหาให้เสร็จเรียบร้อยลูกค้าสังเกตไหมว่ารูตัวนี้แทบจะสนิทติดกันเลยเพราะว่าอะไรหนึ่งเราเจียหินตัวนี้ให้ให้มันชิดกันมากที่สุดสองเราปิดทึบหน้าบานข้างในแต่ยังหยิบของและใช้ฟังก์ชันพื้นที่ได้อย่างเต็มที่เหมือนเดิมสำหรับลูกค้าที่สงสัยว่าถ้าบ้านพี่มีมุมเสา มีมุมบ้านพี่สั่งงานสำเร็จรูปแบบนี้ได้ไหมน้องถ้าสำหรับใครที่มีเสาเราก็จะทำมุมเว้าเสาแบบนี้ให้เรียบร้อยขอแค่แจ้งขนาดเสาเรามาเราจัดให้แน่นอนแล้วอันนี้รูอะไรอ่ะอันนี้คือรูสำหรับลอดสายแก๊สค่ะของลูกค้าท่านนี้เนี่ยเขาอยากวางเตาแก๊สที่บริเวณด้านบนแล้วเก็บถังแก๊สไว้ที่ใต้ตู้ตัวนี้นี่ครบจบในตัวเดียวขอแค่ลูกค้าบอกมาว่าอยากได้อะไรอยากได้แบบไหนถ้าเราทำได้เราจัดให้แน่นอนค่ะและวินาทีต่อจากนี้เป็นต้นไปเราจะมาตอบคำถามคุณพี่ท่านนั้นและลูกค้าทุกคนว่าครัวสำเร็จรูปของเรานั้นสามารถทำกับข้าวได้จริงหรือไม่ เขาไม่กัน ขอฝากด้วยค่ะ production ร้อยล้านค่ะ ไปทำครัวกัน มาเริ่มกันที่งานเขียงค่ะวันนั้นลูกค้าบอกว่าหุยเธอ งานอันนี้มันจะไปสับหมูหั่นหมูอะไรได้มันจะไปสับอะไรไหว อื่นดีกว่า อ๋อสับได้อยู่นะคะ สับแบบสับสับไปเลยค่ะพี่ ลองซื้อเคาน์เตอร์เราไปสับได้นะคะอันนี้ก็เรียบร้อยสำหรับงานหมูนะคะอันนี้ก็พร้อมทำกับข้าวได้เลยงานครกกันบ้างมีพริกมีกระเทียมมีการตำมาค่ะอันนี้ลูกค้าสังเกตไหมว่าปกติไม่ว่าจะสับหมูหรือว่าตำครกก็ตามเนี่ยมันอาจจะมีผ้ารองเนาะอย่างที่เรารู้อยู่แล้วว่าเราไม่ควรเอาหินมากระแทกหินถ้าอยาก safe safe ช่วยกันแบบดูแลความสวยงามก็เอาผ้ามารองแบบนี้กระเทียมก่อนเลยเอานี่ปกติเวลาเราตำเราก็ต้องมือป้องนิดนึงเนาะแล้วก็ตำ มันจะตำกับข้าวได้สักแค่ไหนกันเชียว กระเทียมมันจะละเอียดหรอ ลูกค้ามันก็ละเอียดใช้ได้อยู่นะคะดูสิเห็นไหมมันก็มีความแบบป่นๆแบบนี้เดี๋ยวเราลองใส่พริกกันบ้างดีกว่าเอาไปเลยหกเม็ดมันจะได้แซ่บๆนะคะนี่ มันได้อยู่ไหมคะคุณพี่คะเนาะมันตำได้อยู่นะมันโอเคเลยไม่เชื่อมาซูมดูนี่งานนี้เลยบอกเลยว่าแซ่บแน่นอนนะคะประมาณนี้สำหรับการทดสอบงานครัวว่าครัวของเราเนี่ยสามารถตำได้จริงแล้วก็สับหมูได้จริงพิสูจน์โดยแม่ครัวหัวป่าอย่างมะนาวเองค่ะ เราว่ามันไม่ทนหรอกเธอกลับบ้านเถอะเสียเวลาเสียเวลา สิ่งที่ทุกคนต้องรู้เลยนะก่อนตัดสินใจซื้องานครัวของเราอย่างแรกเลยคืองานครัวของเราเนี่ยเป็นงานครัวสำเร็จรูปนะคะแต่สามารถสั่งปรับขนาดได้นะถ้าลูกค้าอยากได้ไซส์สักเมตรห้าสิบเป็นเมตรสี่สิบอย่างเงี้ยมะนาวก็สั่งปรับให้ได้อย่างที่สองคืองานของเราเนี่ยสามารถสั่งแยกชิ้นกันได้ถ้าลูกค้าอยากได้ครัวยาวๆสามเมตรเนี่ยถ้าเป็นสามเมตรชิ้นเดียวมันเคลื่อนย้ายลำบากสามารถสั่งแบ่งชิ้นเป็นสองชิ้นสามชิ้นได้นะคะข้อที่สามคืองานของเราเนี่ยเป็นงานนอกแบบไม่มีสต็อกนะคืองานครัวพวกนี้เป็นงานสั่งทำเฉพาะลูกค้าแต่ละท่านเลยใครที่อยากได้ต้องสั่งทำเท่านั้นแต่ลูกค้าสามารถเลือกสีโครงเลือกสีหน้าบานได้เลือกฝั่งอ่างอะไรอย่างเงี้ยได้เต็มที่เลยค่ะและข้อสุดท้ายงานครัวสำเร็จรูปของเรานั้นมะนาวไม่แนะนำให้ตั้งกลางแจ้งหรือตั้งตากแดดตากฝนเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นอันนี้ให้รู้ไว้ก่อนที่จะกดสั่งซื้อนะ ต้องขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ ที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้เนาะอยากติดต่อสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมเนี่ยถามได้เลยนะคะ ที่เพจ Facebook ของเก้าเฟอร์นิเจอร์นะคะ อยากดูคลิปงานสั่งทำครัวแปลกๆเนี่ยดูได้เลยนะคะที่ playlist งานสั่งทำพิเศษค่ะ ที่ channel ของเก้าเฟอร์นิเจอร์มะนาวฝากไว้ด้วยเนาะแล้วเจอกันใหม่กับ หนึ่ง นาทีรีวิวเฟอร์ครั้งหน้า ครั้งหน้ามะนาวจะเอาอะไรมารีวิวให้ดูรอติดตามชมนะคะ วันนี้ไปก่อนสวัสดีค่ะ ไปผัดกะเพราดีกว่าได้หมูแล้วจ้า ไปจ้า